สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ I Love Japanese
I love Japanese วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง
知るกับ分かるต่างกันยังไงนะคะ
ค่ะ นี่ก็เป็นอีกหัวข้อหนึ่งนะคะ ที่มีคนถามมาเยอะมากเลยเนาะคุณยูกิเนาะ
อืมใช่
ค่ะ วันนี้เราก็เลยจะมาสอนกัน มาดูความหมายหลักๆของมันนะคะ ชิรุแปลว่า รู้ หรือว่ารู้จักนะคะ wakaru ก็คือเข้าใจ มาดูประโยคตัวอย่างกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ使い方がわからないので教えてください。使い方を知らないので教えてください。
ประโยคแรกที่เมื่อกี้คุณยูกิบอกใช่ไหมคะว่า使い方がわからないので教えてくださいก็คือ จะแปลว่า ไม่เข้าใจวิธีใช้รบกวนช่วยสอนหน่อยได้ไหมคะ ส่วนประโยคที่2ใช่ไหมคะที่ใช้คำว่า使い方を知らないので教えてくださいก็คือจะแปลว่าไม่รู้วิธีใช้ ช่วยสอนหน่อยได้ไหมคะแต่สังเกตไหมคะว่าคำช่วยจะไม่เหมือนกันถ้าเป็นคำว่าวาการุที่แปลว่าเข้าใจจะใช้นำหน้าว่ากะ นะคะส่วนคำว่าไม่รู้จะนำหน้าด้วยโออันนี้ต้องระวังนะคะก็คือใช้ได้ทั้งสองอย่างเลยแต่ความหมายไม่เหมือนกันค่ะทีนี้มาดูตัวอย่างอื่นกันอีกดีกว่า
説明を聞いたが使い方を知らない。説明を聞いたが使い方がわからない
ให้เดาอันไหนถูกคะ
นะคะ
ตึ๊ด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 
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ค่ะอันไหนถูกคะ
ค่ะ説明を聞いたが使い方がわからないนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็คืออันนี้คิดว่าคงจะเหมือนภาษาไทยเนาะคือฟังคำอธิบายแล้วนะคะก็ไม่เข้าใจค่ะเราภาษาไทยก็จะไม่พูดใช่ไหมฟังคำอธิบายแล้วไม่รู้คือคำว่าไม่เข้าใจใช้แล้วมันเป็นธรรมชาติมากกว่าในกรณีนี้ก็เลยเป็นคำว่าวาการุเรามาดูตัวอย่างอื่นกันแล้วทายว่าอันไหนถูกนะคะ
いろいろ試してみたが使い方がわからないか。いろいろ試してみたが使い方を知らない
อันไหนถูกคะอันไหนถูก
นะคะนะคะนะคะ
เดาเอาเดาอยู่ค่ะคำตอบคือ
ค่ะ いろいろ試してみたが使い方がわからない
ค่ะ
นะคะ
วาการะไหนถึงจะถูกนะคะ
ค่ะ
ประโยคนี้คือแปลว่าลองทำหลายๆอย่างแล้วแต่ก็ยังไม่เข้าใจ วิธีใช้คือเราจะบอกว่าไม่รู้วิธีใช้แล้วมันฟังดูแปลกๆเพราะมันต้องใช้ความเข้าใจใช่ไหมก็เลยต้องแปลว่าไม่เข้าใจไม่ใช่คำว่าไม่รู้
ส่วนใหญ่นะคะใช้คำว่าไม่รู้ก็คือว่าไม่เคยได้ยินไม่รู้จักอะไรเลย100%เลยใช่ไหมคะสำหรับภาษาญี่ปุ่นนะคะ
ค่ะ ใช่แต่นี่คือเหมือนเราลองทำหลายอย่างแล้วเราไม่เข้าใจอะค่ะแต่ถ้าอย่างไม่รู้นี่คือเราไม่เคยได้ยินมาก่อนไม่เคยเห็นมาก่อนทีนี้มีข้อยกเว้นข้อหนึ่งถ้ามาอยากจะบอกว่าอยากเข้าใจ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ถ้าอยากรู้เราจะพูดว่ายังไงคะอยากรู้
知りたい知りたい
ค่ะ อันนี้คือโอเคนะคะ เพราะว่าอยากรู้หรืออยากรู้จัก แต่ทีนี้ถ้ามาอยากจะบอกว่าอยากเข้าใจอ่ะ
อืม
เราจะพูดคำว่าวาการิไตได้ไหมคะ
ฟังแล้วเข้าใจแต่ว่าไม่ค่อยใช้ค่ะ
ไม่ค่อยใช้นะคะ
อืม
วาการิไตอ่ะไม่ค่อยใช้นะคะ ส่วนใหญ่คนญี่ปุ่นจะใช้คำอื่น
อืม
คำว่าอะไรคะ
理解したい。理解したい。
อันนี้ต้องจำนะคะ วาการิไตเป็นข้อยกเว้นเนาะ ไม่ค่อยใช้นะคะ อย่าใช้ดีกว่า คือ
ค่ะ
พูดแล้วคนญี่ปุ่นเข้าใจนะคะ เพียงแต่เขาไม่ใช้กัน เขาจะใช้คำว่าริไกชิไต
ค่ะ
ค่ะ ริไกมีความหมายเหมือนคำว่าวาการุ แต่ว่าอาจจะเป็นความหมายคำที่เพราะกว่า
ค่ะ
ทางการมากกว่าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อย่างเช่นเวลาทำงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะใช้คำว่า ริไกซึรุ
แล้วอีกหนึ่งก็ อืม知られている知られているわかられているわかられている
ค่ะ อีกตัวอย่างหนึ่งที่คุณยูกิยกมานะคะ
อืม
ก็คือถูกรู้กับถูกเข้าใจนะคะ ก็คือในกรณีนี้เราจะใช้คำว่าถูกเข้าใจไม่ได้ ฟังแล้วไม่เป็นธรรมชาติใช่ไหม แต่ถูกรู้ใช้ได้
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็จำอีกนะคะ
ค่ะ知られているใช้ได้นะคะแต่ว่าわかられているไม่โปกนะคะ
ถูกเข้าใจนะคะ
อืม ค่ะ理解されている理解されている
ใช้ได้
ใช้ได้ค่ะ
ค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะ 2 กรณีนี้ต้องจำนะคะ ถ้าบอกว่าอยากจะบอกว่าอยากเข้าใจกับถูกเข้าใจเนี่ย เราจะไม่ใช้คำว่าวาการุ เราจะใช้คำว่าริไกนะคะ
ค่ะ
ก็คือถ้าอยากรู้ก็ริไกชิไต
เวลาเราก็หมดแล้วนะคะพบกันใหม่นะคะ
ค่ะ แล้วก็อย่าลืม subscribe ที่ช่อง I Love Japanese ค่ะ
I love Japanese
พบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ